ก็เมื่อวานนี้ไปงานที่ แฟชั่นไอแลนด์นะคะ แล้วก็วันนี้จะมีมินิคอนเสิร์ตด้วยที่สนอปรัชดาค่ะ ช่วงนี้ก็งานแน่นมาก แล้วก็เรื่องภาพยนตร์ค่ะเลิฟสุดจิ้นฟินสุดขั้วบอกว่าต้องเลื่อนไปก่อนเพราะว่าติดช่วง เคอร์ฟิวรัฐประหารแบบนี้แหละค่ะ เอาเป็นว่าเราไปดูน้องเต๋านะคะ แล้วก็ไปดูภาพบรรยากาศให้ไตรเถอะโรบิน เป็นคอนเสิร์ตค่าน้ำนมให้ชื่นใจค่ะ ชื่นใจนี่คือลูกของพี่บอยไตไงคะ โอ้ท่องยากจริง ว่าแล้วไปดูกันเลยดีกว่าค่ะ
ก็ช่วงนี้มีเวลาครับ แล้วก็แต่ว่าก็ยังไม่แน่นมากเพราะเพิ่งสอบเสร็จไงปิดเทอม
อ่า เออ
ปิดประมาณ2 อาทิตย์ฮะเดี๋ยวเปิดเทอมแล้ว <laughs> ขึ้นปี3แล้วพี่แจ็ค
เออเออ
ผมใกล้จะจบแล้ว แล้วโอเค ยัง
เรียนมากี่ปีแล้วคะพี่เต๋า
ถ้านับจริงๆก็เรียนมาทั้งหมดก็ประมาณทั้งชีวิตครับผม
ไม่หรอกก็ทำงานด้วยไง
<laughs> ใช่แล้วก็จะทำงานด้วยครับผมแล้วก็
อืมค่ะ
นี่แหละเก็บตังค์ด้วยเก็บตังค์เรียนครับผมใช่ครับ
เออ มินิคอนนี้จัดที่ไหนครับพรุ่งนี้
ที่สน็อปรัชดาซอย4ครับผมไปดูกันได้ครับบัตรยังไม่หมดนะครับไปซื้อกันได้นะครับแล้วรองว่าสนุกแน่นอนครับผม
ค่ะ อ่า อ่า ค่ะเป็นรอบที่เท่าไหร่แล้วคะมินิคอน
ครั้งที่6ครับ
ค่ะ
จัดปีละครั้ง
เพราะว่าไม่ว่างใช่ไหมคนอื่นเขาจะจัดบ่อยกันนิดนึง
ผมไม่รู้จะเอาเพลงอะไรมาร้อง <laughs> ไม่ใช่ก็เป็นเดือนวันเกิด
อ่า
ก็เลยอยากจะจัดแบบ meeting แฟนคลับหน่อยอะไรเงี้ยก็อยากจะมาเจอแฟนๆด้วยครับผมก็ปีละครั้งก็ให้หายคิดถึงอะไรเงี้ยฮะ
ค่ะ อืม อ่ายิ่งในช่วงเคอร์ฟิวอย่างนี้บางคนเครียดเนาะ
เครียดก็อยากให้มาฟังเพลงแล้วกัน
อืม
นะฟังเพลงผมที่ร้องก็ได้นะครับผม
ค่ะ ค่ะหนังค่ะหนังเลิฟสุดจิ้นเห็นบอกว่าเลื่อนเหรอคะเห็นเจอพี่กอฟวันก่อน
จริงเหรอ
เออ
ผมไม่แน่ใจเลยครับถ้าเจอพี่ก๊อฟแล้วก็ต้องเชื่อพี่ก๊อฟอ่ะ
เออเหรอ
<laughs> เพราะเขาเป็นผู้กำกับแต่ผมก็ยังไม่แน่ใจครับเพราะยังไม่ได้
อ่า แต่คิวเดิม
เขายังไม่ได้บอกเราแต่ว่ายังมีคิวโปรโมทอยู่เพราะเดี๋ยววันจันทร์อังคารนี้ก็ต้องไปถ่ายรายการโปรโมทหนังด้วยอะไรเงี้ยครับผมก็น่าจะมีอยู่
คิวเดิม ค่ะ
plan ก็น่าจะใกล้ๆเร็วๆนี้ครับ
อืม ค่ะก็อย่างที่บอกก็จุบตีนา
ไม่มี
อ๋อเหรอ
ไม่บอก
อย่า spoil อย่า spoil
ไม่บอกไม่บอก spoil นางเอกตาย
เออ
<laughs> สไปเดอร์แมนแล้วไม่ใช่
ก็รอดูเนาะเออ
ให้เดากันเอาเองให้เดากันเอาเองครับผมก็รอดูเหมือนกัน
ส่วนพรุ่งนี้ก็ไปเชียร์มินิคอนได้
พรุ่งนี้ไปฟังผมร้องเพลงได้ครับผมมินิคอน 2:30 ไปด้วยนะ
ที่ ไปพรุ่งนี้ว่างเชียร์
โอเค ไปนั่งฟังผมร้องเพลงกันนะครับผม 2:30 สน็อปรัชดาซอย4ครับผม
ค่ะเอาฝากถึงน้องๆหน่อยค่ะช่วงนี้เคอร์ฟิวเวลาแบบจะมาตามศิลปินหรือตามพี่เต๋าเนี่ยมันต้องระวังนิด
ตอนกลางวัน ช่วงนี้หลายคนก็ดีใจเพราะว่าเลื่อนสอบ
ปิด 3-4 วันเนี่ย
อย่างน้องชายผมเนี่ยกำลังจะสอบเสาร์อาทิตย์เนี้ยเลื่อนสอบก็มีเวลาอ่านหนังสือเยอะขึ้นแต่ว่าผมอยากจะให้
ค่ะ เออ
ระมัดระวังตัวด้วยเวลาออกไปตอนกลางค่ำกลางคืนอะไรเงี้ยแล้วก็ด้วยกฎหมายด้วยนะบางทีอาจจะโดนตรวจค้นได้นะก็เป็นห่วงครับเป็นห่วงแล้วก็อย่าเดินทาง
เออ
ไปไหนมาไหนคนเดียวถ้าไปก็ไปกับผู้ปกครองอะไรเงี้ยครับผมที่ทางที่ดีที่สุดคือนอนอยู่บ้านแบบเต๋าครับผม
ค่ะ ตัวบวมขึ้นมานิดนึง
<laughs> ตัวก็จะบวมขึ้นมานิดนึงไม่ใช่
เออ
อ่านหนังสืออยู่บ้านแหละดีแล้วครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ